ฮัลโหลครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับในวันนี้ก็มาอยู่ผมเลียวช่องสคูปนะวันนี้ผมก็มาอยู่กับรถ Lamborghini Gallardo นะครับผมนี่วันนี้ผมมาแข่งกับกระบะซิ่งนะครับนี่คือเกม Forza 4 นะนี่เป็นครั้งแรกนะที่เรามาเจอกันในเกม Forza 4 นะครับผมคือเรื่องของเรื่องคือผมโดนท้าแข่งนะครับนี่คือมันจะปาดไปปาดมาปาดไปปาดมาเหมือนแบบอยากมาเล่นกับ Lambo ผมไงนะครับผมแต่ว่าบอกไว้ก่อนวันนี้เป็นเกม Forza 4 นะจ๊ะ <laughs> นะครับผมวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะหลายๆคนก็อาจจะงงนะครับว่าแบบว่าเอ๊ะอยู่ดีเรามาเกมนี้ได้ไงนะแต่ว่าก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบเล่นมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ขับรถแบบขับเล่นอะไรเงี้ยสนุกมากเลยนะนี่นี่นี่โอ้ดูกระบะซิ่งตามไม่ทัน <laughs> สวัสดีจ้าหนุ่ม <laughs> สวัสดีจ้าเอ้ามันเปลี่ยนรถเหรอโอเคเอาไงเราจะเปลี่ยนรถดีไหมทุกคนนะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเอ้ยไม่อยากเปลี่ยนอ่ะจริงๆผมชอบคันนี้มากเลยนะครับ Lamborghini นี่ก็เป็นรถในฝันคันหนึ่งของผมเหมือนกันนะคือผมชอบมากๆเลยนะแต่มันเปลี่ยนวะอ่ะเราก็เปลี่ยนด้วยแล้วกันอ่ะนะเดี๋ยวผมลองมาขับรถ Mercedes-Benz ดีกว่านะครับผมนี่ C63 AMG นะนี่มี SLK 55 ด้วยนะสีแดงนี่ผมแต่งไว้นะนี่นะ SLK ผมก็ชอบนะจริงๆผมชอบรถแบบหลายรุ่นเหมือนกันนะครับผม มาเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับระหว่างเจ้ากระบะซิ่งกับเบนซ์ของผมนะใครจะชนะนะครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระบะไปตัดหน้าเขาอีกเอา BM ไปชนซะแล้วนะนี่คันนี้ผมก็แต่งไว้เหมือนกันนะครับนี่ก็คือเป็นแบบ W204 นะครับนี่เป็น Mercedes นะครับเป็น AMG เนาะอันนี้โอเคครับไป C63 ครับผมไป 3 2 1 ไปเลยอู้ นี่นะครับ Forza 4 เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆ แล้วเป็นเกมที่ผมแบบชอบเล่นมากเลยนะครับก็ปกติผมจะเล่นแต่แบบว่า Roblox กับ GTA นะวันนี้มาลอง Forza 4 หุ้ยมันแรงว่ะมันแรงมันแรงมันแซงผมไปแล้วนะไม่เป็นไรครับมันชนไปแล้วด้วยนี่มาดู skill การมุดของผมนะฮะนี่เรามุดพ้นนะแต่ตรงนี้มันจะมีโค้งโค้งหนึ่งอะที่แบบอันตรายมากเลยนะนี่ครับผมนี่ผมเสียบเข้าตรงนี้นะครับผมด้านหน้าด้านหน้าเดี๋ยวผมขอใช้สมาธิขับรถแป๊บนึงนะเฮ้ยมันตามไม่ทันมันตามไม่ทันมันตามไม่ทันดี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 เมื่อกี้ผมเกือบกดไปโดนไอ้ปุ่มวิดีโอแล้วไม่งั้นผมรถคว่ำแน่เมื่อกี้นะฮะนี่โค้งตรงนี้ระวังนะฮะโค้งตรงนี้ระวังนะไปเดี๋ยวผมจะใช้เหลี่ยมผมนะทุกคนดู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  ดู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  ไม่ต้องตกใจนะผมไม่ได้หลุดนะนี่เป็นความตั้งใจของผมนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเหินครับไปบินครับไปบินไปบิน <laughs> นี่ครับผมเป็นการหลุดถนนที่สามารถไปต่อได้นะครับผม มาตอนนี้เราก็ยังนำหน้าเขาอยู่ดีนะเห็นไหมเนี่ยทุกคนเห็นปะเนี่ยเขายังอยู่ข้างหลังผมอยู่เลยนะ <laughs> ตอนนี้ครับผมรถเบนซ์ C63 ผมก็ความเร็วอยู่ที่300จะ320กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วตอนนี้มันแซงผมไปแล้วนะเจ้ารถกระบะมันแซงผมไปแล้วเนาะโอเคโอเคโอเคไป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 เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเชื่อว่ายังไงผมก็สามารถเอาชนะมันได้นะอุ้ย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 รถเยอะรถเยอะรถเยอะไม่เป็นไรครับเรามุดได้ก่อนนะครับผมโอ้โห skill คนขับมันก็อย่างนี้แหละเนาะทุกคนไม่อยากจะ ไม่อยากจะโม้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเชิญให้มันเข้ามาเนาะมันจะได้เข้ามาอะไรนะเข้ามาชนกันได้เมื่อกี้รถมันเหมือนว่าเวลามันชนอ่ะมันจะ ไม่รู้สึกว่ามันชนไงเพราะว่ามันยังเป็นแบบเป็นโหมดล่องหนอยู่เนาะโอเคครับมากับรถเบนซ์เปิดประทุนอีกคันนึงนะครับ SLK 55 นะครับ คันนี้เป็นรถที่ผมชอบมากเลยนะ <coughs> แต่มันเป็นรหัส2ตัวเนาะอันนี้เป็นแบบ AMG ด้วยนะอันนี้อุ้ยนี่ไงนี่นะครับผมก็ เรียกให้มันเข้ามาแล้วเนาะอันนี้ก็สามารถชนกันได้แล้วเนี่ยเห็นปะนะครับผมก็สามารถชนมาได้แล้วนะเนี่ยเห็นปะรถผมก็ <laughs> ไฟหน้าแตกนะไฟข้างซ้ายแตกนะโอเคถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คงไม่มีใครกล้าไปชนอย่างนี้เนาะเพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่นะรถยุโรปไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็แล้วแต่ค่าซ่อมแม่งโคตรแพงเลยนะโอเคมาครับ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 ถอยชนทีนึง <laughs> กระบะ มาเร็วนี่ครับนี่คือ Mercedes Benz นะครับผม SLK นะฮะในไทยเราเนี่ยมันจะมีแต่ SLK 200เนาะที่ผมเคยเห็นเนาะแต่ว่าอันนี้เป็น SLK 55โอ้โหโอ้โหมันมาจี้ตูดมาไล่ชนผมแล้วเนี่ยเอาเดี๋ยวขออนุญาตมุดนะคันนี้มุดมันนะครับคันนี้มันจะเป็นแบบรถหน้ายาวท้ายสั้นเป็นรถแบบรถสปอร์ต roadster อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ว่าผมว่าเรื่อง speed เราเอาชนะได้นะนี่เดี๋ยวผมแหย่เข้าช่องนี้นะครับSLK นี่ก็เป็นรถที่ คนไทยเราก็ใช้เยอะนะครับใช่แต่ว่าที่ผมเคยเห็นจะเคยเห็นแต่ SLK 200เนาะนะฮะไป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  SLK 200นี่ไม่แน่ใจเป็นเครื่องอะไรเป็น M271 มั้งนะครับโอเคครับไปไปไปเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับโหนี่เราทิ้งห่างมากเลยนะ SLK คันนี้ผมก็จูนมาด้วยนะครับนี่ตอนนี้ speed ของมันอยู่ที่348นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตซัดโค้งตรงนี้นะมันหลุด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  <laughs> แต่ก็สามารถดึงกลับมาได้นะโอเคโหใครใช้รถคุ้มมากเลยนะแต่ว่ารถนี่แข็งแกร่งแข็งแรงมากนะตอนนี้โหเราทิ้งห่างพอสมควรนะฮะโอเคแต่ว่ามันแซงเราไปนะขออนุญาตตัดหน้าครับขออนุญาตตัดหน้าโอเคมองกระจกข้างได้นี่คือผมจะบอกว่ากระจกข้างในเกมนี้สามารถใช้ได้จริงนะแล้วก็ภายในของ รถเนี่ยก็เหมือนจริงเลยนะครับผมแบบพวก W205 W204 อะไรเงี้ยนะครับภายในนี้ทำออกมาเหมือนเลยนะแต่แค่ว่าของเขามันจะเป็นพวงมาลัยซ้ายของเราจะเป็นพวงมาลัยขวาเนาะใช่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 แต่ว่าอันนี้ที่ผมไม่เคยเห็นเลยอุ้ยมันเหลี่ยมมันเขี่ยรถมาชนผมนะครับก็มันจะไม่มี W206 เนาะที่เป็นตัวปัจจุบันนะเนาะ ใช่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 ไป แต่ก็อย่างที่บอกเนาะ ไปครับไปเดี๋ยวเราจะมาเล่นรถอะไรดีทุกคนมาเดี๋ยวผมหาก่อนเอาอะไรดีผมจะกลับไปเล่น Lambo ดีไหม Lamborghini Gallardo หรืออะไรดีเป็นอันนี้เป็น C63 นะแต่อันนี้จะเป็น C63S นะครับผมเป็นW205 นะครับอันนี้ก็จะใหม่ขึ้นมากว่าตัวที่ผมขับเมื่อกี้เนาะ ใช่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 อันนี้ ตัวแรกไอ้เบนซ์คันแรกที่ผมขับอ่ะมันจะเป็น W204 อันนี้จะเป็น W205 นะครับผม นี่อันนี้ก็จะใหม่ขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบ C Coupe นะ คันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อยในชีวิตจริงนะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ C63S คันนี้นะครับ อาจจะเป็นแบบ C Coupe C 200 C 250นะ C63 นี่นานนานๆทีจะเห็นนะครับ C63S นะ คันนี้ W205 โอเคมา เฮ้ย มันมาชนเบนซ์ผมว่า <laughs> ไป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 ขอซิ่งครับ ขอซิ่งหนีก่อนเลย มาไม่ทำไม speed มันตาม C63 ทันวะ มาแสดงว่าน่าจะจูนมาแรงครับ ไป เดี๋ยวขอใช้ skill นะฮะ ผมเขี่ยรถให้มันไปชน <laughs> เป็นการเขี่ยรถให้มันไปโดนนะฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตหนีก่อนเลย ขออนุญาตหนีก่อนเลย มา ตัดซ้าย ไปขวา <laughs> ไป ผมล่อให้มันไปชนเนี่ยเรียบร้อย <laughs> โคตรเกรียนนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราไหลมาถึง 300 กว่าแล้วนะครับ คันนี้ก็ขออนุญาตเข้าโค้ง ขออนุญาตเบรกก่อนเนาะ เพราะว่าทางโค้งนี้นี่รถเสียหลักกันเยอะมากนะครับ แต่คันนี้แรงนะ คันนี้แรง คันนี้ก็เป็นรถที่ผมชอบมากๆเลยนะ คันนี้ก็ถ้าในชีวิตจริง ถ้ามีตังค์ผมก็อยากจะซื้อมาให้ทุกคนดูเนาะสำหรับไอ้ C63S เนี่ยนะครับ เป็นอะไรนะ เป็น W205 เนาะอันนี้นะครับผม โอเค ไปเดี๋ยวขอ มุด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 แล้วหลุดว่ะ <laughs> หลุดเฉยเลยนะครับผม โอ้โห ไม่น่าเลยนะฮะ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรถแล้วกันขับอะไรดี มา เดี๋ยวมาเอากับ Audi แล้วกันนะ TT เนาะ โอเค โอเค นี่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  TT ไปครับ คันนี้ก็เป็นรถคันหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ เป็นรถสปอร์ต2ประตูเนาะ นี่นะ คันนี้ก็ภายในก็ทำมาสวยมากนะครับผมนี่ คนดูป้ายทะเบียนผมนะลีโอ99999นะโห นี่ถ้าในไทยเป็นป้ายประมูลนี่คงราคาแพงมากนะครับ มันเป็นล้านอะป้ายหนึ่งเป็นล้านอะนะ โอเค แต่ไม่ทันไรนะฮะ โอ้ไม่ทันไร รถล่วงอีกแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมมาเล่นเกม Forza นะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบเกม Forza นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ มันเล่นรถกระบะอ่ะ ผมก็มีรถกระบะเหมือนกันนี่เป็นFord Ranger นะครับ Ford Ranger Raptor นะครับ นี่นี่นี่ มันมีกระบะ ผมก็มีกระบะเหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็เป็นประมาณนี้นะนี่คือเป็นครั้งแรกกับการเล่นเกม Forza ของผมเนาะ ใครที่ชอบก็กด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยเนาะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม โอเค โอเค นะครับผมก็บ๊ายบายนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปาดหน้ามันก่อนนะ อุ้ยมันมาเบียดอะไรเราเบียดอะไรเราเบียดอะไรเรา <laughs> โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกม Forza นะ คลิปแรกใครที่ชอบหรืออยากให้ผมขับรถอะไร หรือลองอะไรก็บอกได้เลยเนาะสำหรับนี้บ๊ายบายครับ ฝากกด sub ด้วยนะจ๊ะ อีอี